สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ห้ากัน <laughs> ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เช้านี้พ่อดื่มนมเรียบร้อยแล้ว นอนพักผ่อนอยู่นะคะ อุ้ยเปิดพุงด้วย <laughs> เปิดพุงด้วย ตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า นี่ เฮ้ลูกคนโตพอ เอ้ยมีหมานั่งตรงตักด้วย เอ้มีหมาน้อยนั่งตรงตักด้วยวะอยู่เนี่ยเฮ้ยชื่อยาย่าหมาน้อยชื่อยาย่า
กินเบ็ดโตแม่
พ่อจ๋า ทำตาโตหน่อยทำตาโตหน่อย ทำตาโตหน่อย เอ้ยหล่อนะเนี่ยเอ้ยหล่อนะเนี่ยโอ้มันรักพ่อนะ จุ๊บจุ๊บ เออเออเออ พยักหน้าหงิกหงิก นอนพักผ่อนนะ ไปดูแม่ แม่จ้าทำอะไรจ้า ทำอะไรจ้า อุ่นข้าวเหรอ อุ่นข้าวเหนียวให้
นั่นเอง
ให้มันนิ่มๆ คุณแม่คนสวยเราใส่เสื้อสวยนะ
ไหนแว่นตาไปไหน
อยู่บนหัว <laughs> ต้องใส่แว่นก่อน
หาไม่เจอ ใช่ไหม
แม่บอกใส่แว่นก่อนถึงจะสวยงาม
ใส่ส
เมื่อ
ถ่ายสองวันแล้ววันเนี้ย
จ้ะ เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันไปปักแจกันดอกไม้ที่ศาลพระภูมิเจ้าที่
เสื้อใส่เสื้อตัวเนี้ย อืม
เดี๋ยวมันไปดูกันนะ เมื่อกี้เหมือนเหมือนนางนางรับเหมือนจะมีตุ๊กตาคว่ำ เดี๋ยวไปดูกันนะ ไปดูพระภูมิเจ้าที่หน่อย ที่เอาดอกไม้ไปถวายพระภูมิเจ้าที่ เอาดอกไม้มาถวายพระภูมิเจ้าที่เป็นดอกเข็มสีแดงกับสีเหลืองนะคะ สวยมากเลย <laughs> นี่ นี่ เออสวยงาม แต่ดูในนั้นมีใครล้มอยู่ มีใครล้ม ขอดูหน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ใครล้มเอ่ย ขออนุญาตขึ้นมานะคะ โอ้ยล้มเลย ล้มเลย โอ้ อ๋อมีคุณผู้ชาย คุณผู้ชายล้ม แล้วก็คุณผู้หญิงอะไรเนี่ย อยู่ข้างหน้านี่ ขออนุญาตนะคะ นั่งตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วออกไป ออกไปล้มข้างนอก ขออภัยนะคะ ขอให้คอยปกปักรักษาคุ้มครองด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย ขึ้นมาแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ